เดี๋ยววันนี้เราจะมา กินข้าวกันแต่กินแบบพิเศษหน่อยรอบนี้ นี่ครับมีกับข้าวหลายอย่างวันนี้มี มีไก่ มีทาโกะ มี หม้อแกง ปลาสามรสอันนี้อันนี้นี่ทีเด็ดเลย แล้วก็ขนมหวานนะครับแต่วันนี้เราไม่กินปกติเราจะมากินแบบว่า ฉันรวม ฉันรวมวันนี้ฉันรวม โดยทำอันนี้ไปแล้วครับมีเลขหนึ่งถึงสี่นะมีประมาณเบอร์เบอร์ละ เบอร์หนึ่งมีห้าใบ มีหนึ่งถึงสี่นะเดี๋ยวจะให้คุณยายมาร่วมเกมหน่อยนะ ให้คุณยายมาร่วมจับเบอร์ให้หน่อย เพราะวันนี้มันจะได้กินอะไรรอบที่แล้วให้กินน้ำปลารอบนี้เขาเอาคืนบ้าง ลุยเดี๋ยวเอาข้าวก่อน ข้าวนะครับ
อ่า
นี่นะข้าวมีอยู่สามก้อน
อืม
สี่ก้อนเอ้ยหกก้อน ในถ้วยหกก้อนนะ
อืม
แล้วให้คุณยายจับนะว่าผมจะได้ข้าวกี่ก้อนขอก้อนเดียวพอแล้ว เออให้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 แม่จับเลยดีกว่า เอาข้าวก่อน
อ่า
เนี่ย
เออ
ได้ เดี๋ยวจะให้เลือกแต่ละอย่างแล้วเดี๋ยวถ้าได้ ได้อย่างละกี่อย่างใช่ไหมฉันรวม
นี่อะไรจะรอดนะมึง
เอา เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอาข้าวก่อนตกลงกันก่อนนะข้าวก่อนนะ อ๋อนั่งคุยกันเลยเอาอันเดียวอันเดียวโอเค เปิดเจ๊เปิดหยิบยังอ่ะอ้าวเลือกมาอันหนึ่ง โอเคเปิดที่เลขอะไร
สอง
เลขสองไหน โอเคเลขสอง ตาดาน ข้าวสองก้อน ข้าวสองก้อนโอเคสองก้อนโอเคไม่เยอะมากก็ถือว่าโอเค ก้อน ได้แล้วได้ข้าวแล้วนะ เราได้ข้าวแล้วดูสิว่ากลับเราจะได้อะไร ต่อไปปลานะครับ ปลานี่เราจะคิดเป็นช้อนแล้วกันนะ หนึ่งอันหนึ่งช้อนเลขสองสองช้อนเลขสามสามช้อนเหรอเลขสี่สี่ช้อนใช่ไหมแต่ช้อนหนึ่งเอาตักได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ต่อไปปลา ดูซิว่ามันจะได้กี่ช้อน อะไรอะ
เลขอะไร
อะไรไหน
เนี่ย
เลขหนึ่ง ได้ปลาหนึ่งช้อนเหรอ ตักไงได้เยอะเนี่ย อ่ะลองดู หวานไปดิ หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนนะ อยู่ที่ฝีมือแล้ว อืม เออหนึ่งช้อนอะไรเท่านี้เหรอเอาบาปกรรมมากเลย อ่ะ นี่นะหนึ่งช้อนของเรา ได้แค่นี้เหงาชีวิต อ่ะหนึ่งช้อนนะอันนี้ โอ้อะไรวะเนี่ย ข้าวสองปลาหนึ่งต่อไปอะไรดี ไก่ คิดเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้น
หยิบให้หน่อยไก่ได้กี่อัน เอาเยอะๆหน่อยนะไก่อ่ะเออสักสี่ก็ยังดีสามสี่สามสี่ก็ได้
นี่เป็น
สาม
การ
สามเอ
ผู้ประกอบการบริษัทรับเหมาก่อสร้างกำลังเจรจากับพนักงานเทศกิจรายหนึ่ง
ยโอเค ดีมากดีมาก สาม
หนึ่ง สอง สามเอ้ยได้อยู่ โอเค รอดตายแล้ว
ทาโกะ กินกับข้าวเหรอตายกูตาย
เรื่อง
แจ้งข้อกล่าวหา
ไหน
มีสารตั้งต้นมาจากการแจ้งเบาะแสร้องเรียนจากผู้ประกอบการบริษัทรับเหมา
หนึ่งโอเค
นี่นะทาโกะ เอาละ ตอนบวชยังไม่ได้กินขนาดนี้เลยตอนบวชยังไม่ได้กินอย่างนี้เลยนะบวชอ่ะ <laughs> บวชนี่กินแยกนะไม่ได้กินรวมแล้วเนี่ย เอา หม้อแกง หนึ่งสองสามสี่พอดีสี่อันแต่มันมีถั่วสองไข่สองจับมา
พบว่าผู้ประกอบการบริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ขออนุญาตก่อสร้างและได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตดุสิตให้ก่อสร้าง
รอบนี้หม้อแกง อันเดียวพออันเดียวพอ อะไรอ่ะ
สาม
ตามกฎหมายส่วนข้อกล่าวหาเรียกรับผลประโยชน์จะมีการดำเนินการเป็น
สาม โอ้โหที่แตกละร้านเนี้ย
ไม่กินอะไรรวม
สอง สาม
ถนนท่องเที่ยว
อันนี้อะไรนะ
ไปไหนแล้วล่ะ
ถั่วข้าวเหนียวมันอาจับอีกทีจับไม้จับไม้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว
เนี่ย
สี่
หนึ่งช้อน แค่นี้พอ สองช้อน สามช้อน เอาอีกอันหนึ่งสี่ อันนี้เล็กๆพอ
เรียบร้อย
บอกมันคือน้ำปลา
ไม่ ใส่ซองไอ้นี่เลยซอง
ข้าวสองก้อน
สี่เครื่องหิ้วเข้าไปเลย
ไก่สามสามส่วน ปลาหนึ่งช้อนโอ้โหหม้อแกงนี่อุกเลยสาม สามชิ้น เหนียวดำสี่ ทาโกะหนึ่ง เราก็กินนี่ก่อนสิ
วันไหนก็ตามถ้าเข้าประตูที่ควบคุมผู้ต้องขัง
ตอนเป็นพระยังไม่กินอย่างนี้เลยเนี่ย
ตัวเปล่าๆจากกระบอกเงินก็ยังพกเข้าไปไม่ได้
แต่ไม่บดนะบดไม่ไหวนะบดไม่ไหว
บอกมันคือน้ำปลา
แต่ว่ามันจำเป็นไง
เราต้องเนียน
เรื่องเรื่องโอ้ยอ่ะ
ตั้งไป สามร้อยยี่สิบผมเปลี่ยน
ๆอ้าวก็เสียเลย
แล้วมันก็เอาโทรศัพท์
ชาร์จชาร์จ นั่นน่ะสิ โอ้โห
เอาล่ะ ไม่ขี้แตกก็รู้ไป
บอกมันคือน้ำปลา
แดกอย่างนี้แหละมาเลย
อืม หม้อแกงไข่
ว่า ผมเนี่ย
ดีนะข้าวแค่สองก้อน โดนข้าวสี่ก้อนนี่เรียบร้อย
แล้วเขาจะฆ่าผมตายงาน เพราะว่านางช้างจะพยายามจะอุ้ม มาแล้วก็กลับมาบอกว่าไม่ใช่ จะคนแก่นั่งอยู่ในรถมาหาผม แล้วก็กลับไป
มีจะมาอุ้มด้วยฮะอันนั้นที่ไหนครับท่าน แล้วท่านอยู่ไหมท่านอยู่ที่ไหมอยู่ แต่ลูกน้องไม่กล้า
แล้วก็มี
อร่อยไหมมึงอร่อยไหมมึงอร่อยไหมมึง ให้กูกินน้ำปลาดีนักไก่ไหมเหลือหน่อยเลยชิ้นหนึ่งนะ เอาข้าวให้หมดก่อน ไม่ไหว มันหวาน
เป็นเพราะบุญเราที่เคยทำในอดีต
ครับผม
หมดแล้วข้าว
บางส่วนเนี่ย ผมบอกพวกเราอาจจะเป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อนิดนึง ผมจะอาจมีเซฟนิดนึงว่า ถ้าผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย ผมจะรู้ล่วงหน้า อย่างที่ผมถูกยิงครั้งแรกมันก็ถีบผมอะ ปากไม่ดีพาสวยออกไปก็โดนเจ็ดโมงโดนแล้ว บอกเป็นคนไม่ดี
ทาโกะ
แล้วท่านพูดก่อน
พูดก่อน
โอ้
แล้วก็วันที่ผมจะถูกยิงเอ้ถูกแทง เห็นตัวเองโดนแทงแขนเลือดออก
ในฝันนะฮะ
สามวัน ก่อนสามวัน
เห็นในฝันก่อนสามวัน โอ้
ผมก็นอนไม่หลับ
ลองดัง
จนถึงวันที่สามถูกแทงแล้วก็นอนหลับ
แสดงว่าท่านเป็นคนมีเซนส์นะ
ชีสซะด้วย
พอรู้ใหม่เนี่ยคนรุ่นใหม่จะไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้
เนี่ยตัวดำ
เราก็มองเป็นเรื่องสาเรื่องที่ไร้ และเรียกอย่างนี้ว่า คุกเก่า สร้างแบบวิถีโบราณ รู้จัก ไม้ลอดคุกได้
โอ้ไม่รู้จักฮะ เป็นยังไง
ถ้าเป็นคุกเก่าๆเนี่ยก็จะมีไม้ลอดคุกอยู่ตรงประตูทางเข้าซ่อน
หวานจ๊บ
อ๋อที่เขาแบบว่าถ้าเกิดคนมีของไปนี่ของจะ
มันก็จะโดนล้างหมด
ใช่ไหมฮะอ๋อไม้ที่ลงอาคม
รู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วนมาก อย่าหาทำ